สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะเที่ยวเมืองจันทร์วันนี้ผมจะพาไปที่แห่งหนึ่งนะครับก็คือไปเที่ยวชมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามพระราชดำริอ่าวคุ้งกระเบนนะครับที่นี่เราจะได้ไปให้อาหารปลาตัวใหญ่ๆนะครับบางตัวหนักเป็น10 กิโลยังจะมีปลาฉลามให้เราได้ให้อาหารอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ไปเดินศึกษานะครับตามเส้นทางธรรมชาติต่างๆเราไปดูกันเลยนะครับ
จังหวัดจันทบุรีนะครับนอกจากจะเป็นจังหวัดที่มีชายหาดที่สวยงามแล้วก็ยังมีแหล่งธรรมชาติที่ไม่เป็นสองรองใครครับโดยเฉพาะธรรมชาติริมอ่าวคุ้งกระเบนที่มีเนื้อที่เป็นพันๆไร่นะครับและความน่าทึ่งที่ท่านผู้ว่าแนะนำมาที่ไม่ควรพลาดนะครับกับการให้อาหารฉลามกับมือตัวเองครับ <laughs> เป็นไงครับได้ยินแค่นี้ก็หวาดเสียวตื่นเต้นซะแล้วครับซึ่งหลายคนนี่อาจจะสงสัยว่าให้อาหารฉลามถึงปากถึงมือขนาดนี้มันทำได้จริงเหรอมันจะปลอดภัยแค่ไหน อย่างนี้เดี๋ยวเราตามไปพิสูจน์กันครับ โอ้โหฉลามที่อ่าวคุ้งกระเบนนี่มันจะตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มซะจริงๆครับเห็นแล้วก็ขนลุกซู่เลยทีเดียวดูแล้วน้ำหนักน่าจะเกิน20กิโลขึ้นทั้งนั้นครับซึ่งที่นี่ครับไม่ได้เลี้ยงเอาไว้ขายนะครับแต่เอาไว้ศึกษาพฤติกรรมและก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันก็เลยใหญ่อย่างนี้ไงล่ะครับ
ครับตรงนี้เนี่ยเป็นมีชื่อเป็นทางการว่าหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนภายใต้การบริหารงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริหน่วยเล็กๆตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 36 โดยสาธิตตรงนี้เนี่ยมีภารกิจหลักในเรื่องของการสาธิต ในรูปแบบของการทำฟาร์มทะเลเป็นอาชีพทางด้านหนึ่งของกรมประมงตรงส่วนนี้เราพยายามที่จะให้ผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสที่จะได้มาเห็นกิจกรรมของเรามากที่สุดเท่าที่จะทำได้เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์งานของกรมประมงแล้วก็งานของโครงการพระราชดำริด้วย
และสำหรับฉลามที่สามารถป้อนให้อาหารได้นั่นก็คือฉลามเสือดาวครับนิสัยนี่ไม่ดุร้ายครับอยากจะลูบหัวก็ลูบได้ครับอยากจะเกาคางก็เกาได้แม่เหมือนแมวครับเชื่องสุดๆเลยทีเดียวดูดิครับว่ายมารอรับอาหารกันเต็มไปหมดครับ ดูดิครับกินอาหารจากมือที่เราป้อนซะด้วยนะครับแหม ยังไงก็อยากกินมือที่ป้อนด้วยแล้วกันนะครับ
ปลาในชุดที่ให้อาหารด้วยมือได้ในตรงนี้มีปลาช่อนทะเลปลาฉลามเสือดาวซึ่งตัวนี้ถือเป็นพระเอกของตรงนี้ที่นี่เราโชว์เรื่องการให้อาหารมีบ่อยครั้งนะครับที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วอยากจะเป็นคนทดลองให้เองซึ่งก็สามารถแต่เราจะมีข้อแนะนำว่าต้องระวัง ต้องทำมือยังไงนิ้วยังไงนะครับบางคนถ้าไม่ระวังบางทีปลามันขึ้นมาเขาไม่เจตนาที่จะมาทำร้ายเรา เขาคิดว่าเป็นเหยื่อบางทีอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรมีเลือดออกบ้างอะไรประมาณนั้น
โอ้ยดูดแรงมาก ตอนแรกก็กล้ากลัวๆเห็นตอนแรกเห็นพี่เขาลองก็มันดูดค่อนข้างจะแรงดังปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูไหนมาแล้ว ก็ลองดูไอ้ ตัวบางตัวเนี่ย ตอนให้เนี่ย ช่วงจังหวะที่น้ำกระเพื่อมเนี่ย กลัวมือจ่อมจุ่มลงไปในน้ำเหมือนกันครับแต่ว่าพอให้ ต้องระวังครับพี่เขาบอกว่าอย่าเอานิ้วออกมาเดี๋ยวนิ้วหายก็ตอนหย่อนไปมันก็ดูดปุ๊บ ตื่นเต้นดีครับ
การป้อนอาหารให้ฉลามไม่ว่าจะดูเชื่องหรือดูหวาดเสียวนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็เอาใจใส่ดูแลไม่ห่างครับทั้งนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับและหลังจากได้ทักทายกับกิจกรรมให้อาหารฉลามด้วยมือเปล่าแล้วครับถ้าใครอยากจะชิมอาหารทะเลโดยเฉพาะปูม้าครับที่อ่าวคุ้งกระเบนนี่ก็ถือว่าขึ้นชื่อลือชาความสดอยู่ไม่น้อยครับที่สำคัญถ้าอยากมีปูม้ากินกันเป็นนานๆแบบไม่สูญพันธุ์วันนี้พี่ธกรนะครับก็มีคำแนะนำดีๆมาบอกให้รู้กันด้วยครับ
คือถ้าเป็นปูเห็นปูแบบเนี้ย ถ้าหากท่านสามารถจะช่วยมีส่วนร่วมเนี่ยก็อาจจะซื้อไปปล่อยทะเล โดยตรงเลยก็ได้ หรือจะไปฝากชาวประมงที่เขามีโครงการธนาคารปูอยู่นะครับ ก็จะสามารถที่จะทำให้จำนวนปูม้ายังคงเป็นทรัพยากรธรรมชาติใน ทะเลน่านน้ำไทยตลอดไป
นอกจากนี้ที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับยังมีแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่มีระยะทางยาวหลายร้อยเมตรครับโดยเฉพาะธรรมชาติป่าโกงกางครับดูดิครับมีหลายคนเลยทีเดียวครับที่ยอมเดินลุยเข้าไปดูแสดงว่าป่าแห่งนี้ต้องมีของดีอย่างแน่ๆเลยทีเดียวครับใช่ไหมล่ะครับพี่ครับ
ตรงนี้ก็จะมีตรงศาลาชมวิว อันนั้นเราก็จะเห็นวิวค่อนข้างสวย แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นปากอ่าว ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาโกงกาง ใช่ เราจะเห็นก็คือพยูน แต่ว่าอันนี้เป็นการปั้นเท่ากับตัวจริง เพราะว่าพยูนจริงๆเนี่ยก็คือเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเวลา ไฮไลท์จริงๆก็คือปูก้ามดาบ เพราะว่าเด็กๆจะชอบมาก แล้วก็พวกปลาตีน เพราะว่าพฤติกรรมเขาเหมือนกันไงคะ ปูก้ามดาบปลาตีนหากินในช่วงน้ำลงกลางวัน ที่แห่งนี้ก็ ถ้าเมษาถึงกันยาก็จะเห็นสัตว์หน้าดินได้ค่อนข้างเยอะค่ะก็ถ้าพาเด็กๆมา อย่างเช่นมา ดูสัตว์หน้าดินก็คือช่วงเมษา อันนั้นจะดีก็คือช่วงน้ำลงกลางวัน แต่ถ้าอยากจะมาเห็นปลาก็ต้องมาในช่วงนี้ค่ะก็คือตุลาถึงมีนา ช่วงนี้ก็คือเราจะเห็นพวก ปลาพวกนี้มันก็จะว่ายกลับเข้ามาอยู่อาศัยเข้ามาหลบภัย เราจะเห็นแล้วว่ารากอากาศพวกนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งหลบภัยที่วางไข่ ของสัตว์น้ำไว้อ่อนด้วย
ไม่แค่นั้นนะครับที่อ่าวคุ้งกระเบนยังเป็นที่ที่ยังสามารถพายเรือไปดูอุโมงค์ป่าโกงกางได้ด้วยนะครับส่วนจะเหมือนไม่เหมือนอุโมงค์ยังไงเราลองพายไปดูกันดีกว่าครับ ได้เห็นธรรมชาติที่น่าทึ่งของศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนแบบนี้ครับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมนี่พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็แนะนำว่าควรมาให้ถูกวันถูกเดือนจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับโดยโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่น่ารักแบบนี้มาให้ความรู้กันแบบไม่มีกั๊กอีกด้วยครับ
เป็นไงบ้างครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนตามพระราชดำรินะครับยังมีอะไรให้พวกเราค้นหากันอีกเยอะเลยนะครับถ้าจะมาเที่ยวนี้แต่ที่สำคัญผมบอกได้เลยนะครับเที่ยวเมืองจันทร์100 วันก็ไม่ครบฉะนั้นอยากมาเที่ยวเมืองจันทร์มาได้เลยนะครับเที่ยวได้ทั้งปีสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ